ลมพัดมาเสียดใบไม้เสียงดังจนเจ็บหน้า อลันดีเข้ามาโอบเอวท่านไว้ แล้วกระซิบข้างหู
ยังจำเรื่องที่ข้าเคยพูดได้หรือเปล่า ตอนนี้ท่านจะเลือกอะไร จะให้อภัยข้าจริงไหม คุณหนูหวานโตที่รักของข้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงกันนะคะ วันนี้นะ เราก็มาเริ่มเรื่องราวกันต่อเลยดีกว่านะคะ สมัยโบราณ ฝีดาษคือโรคที่รักษาไม่หาย แต่ท่านไม่ใช่คนในราชวงศ์ชิง จึงรับวัคซีนป้องกันมาก่อนแล้ว ท่านจึงไม่ได้เปิดโปงแผนของซูเฟย แผนซ้อนแผน จากนี้ต่อให้จะตายหรือหายตัวไปก็คงไม่มีใครสนใจนัก แต่หมิงเซียงและเสี่ยวลู่จือต่างอาลัยอาวรณ์ท่าน
เสี่ยวลู่จือ หมิงเซียง ต่อไปถ้าข้าลาโลกแล้ว พวกเจ้าก็ไปอยู่กับพระสนมฉุนเฟยได้นะ
นายหญิงน้อยอย่าพูดเรื่องเศร้าแบบนี้เลย ข้าน้อยจะคอยรับใช้นายท่านตลอดไป
ท่านต้องหายดีแน่ เดี๋ยวข้าจะค่อยๆทำของอร่อยๆให้ทานนะ
แม้ท่านยังทำใจไม่ได้ แต่ก็ต้องใจดำเลือกทางที่ดีที่สุดให้พวกเขา
ข้ารู้ตัวข้าดี ยังไงก็ขอบใจพวกเจ้านะ ได้พบพวกเจ้าถือเป็นวาสนาของข้า
ละครดีต้องตีบทแตก นอกจากมื้ออาหาร พวกเขาก็ถูกกันไว้ข้างนอก ท่านจึงใช้น้ำซีเถิงผสมแป้งผัดหน้ามาจุดตามร่างกาย สร้างรอยฝีดาษได้อย่างราบรื่น ท่านคิดว่าเรื่องคงสิ้นสุดแค่นี้ ไม่นานก็มีข่าวซูเฟยและพรรคพวกหลบหนี ตระกูลเย่เหอน่าลาเผยธาตุแท้ออกมาแล้ว บัดนี้ซูเฟยไม่ได้อยู่ในวัง จึงไม่ต้องเกรงกลัวไทเฮาอีก แต่พวกของนางยังมีเหลืออยู่บ้าง จึงยังไม่ปลอดภัยนัก การที่ท่านยังอยู่ก็เหมือนยันสั่งตายให้กับคนรอบข้าง หลังจากซูเฟยและพวกสิ้นอำนาจ ใต้เท้าซูก็ได้ดีในหน้าที่ ฐานะฉุนเฟยก็พลอยสูงขึ้นไปด้วย นางรักษาสัญญาที่ให้ไว้ จึงเชิญใต้เท้าเฉินมาพบท่าน แต่สถานการณ์เช่นนี้คงสร้างความเศร้าใจให้เขา เพราะนี่คงเป็นการพบกันครั้งสุดท้าย เสียงสั่นๆของเฉินผู้พ่อดังมาจากระยะหลายจ้าง ผ่านผ้ากั้นบนหน้าต่าง แม้ไม่เห็นหน้า แต่ท่านรู้ว่าผู้เฒ่าท่านนี้กำลังใจสลาย
หวานจิน ยกโทษให้พ่อด้วย เจ้าโกรธพ่อใช่ไหม ถ้าเจ้าไม่เข้าวังมาแต่แรก ป่านนี้ก็คง
ท่านพ่อ ลูกเข้าใจค่ะ เกิดเป็นลูกขุนนางก็ต้องทำหน้าที่นี้ ลูกไม่เคยโทษท่านพ่อ
ข้าเคยสัญญากับแม่เจ้าว่า จะดูแลเจ้าให้ดี แต่
ท่านพ่อ ก่อนท่านแม่จะจากไป มีสั่งเสียอะไรไหม
ท่านจำได้ว่าครั้งก่อนที่ออกจากวัง พอเฉินเหยียนจางได้เห็นกระดาษหนังแกะถึงกับตกตะลึง เขาคงรู้อะไรบางอย่าง
แม่เจ้าเคยบอกว่าหากวันใดผิดพลาดไป ให้ไปไหว้พระที่วัดก็จะพ้นภัยได้ แต่ว่า
คำของเฉินเหยียนจางทำให้ท่านประหลาดใจ หรือว่าแม่ของเฉินหวันจินจะเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก มากถึงขั้นเสียสติ ตอนนี้ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ไร้ประโยชน์ ท่านจำต้องสวมรอยเฉินหวันจินเพื่อบอกลาเฉินเหยียนจาง เฉินเหยียนจางน้ำตานองหน้า เรื่องนี้ทำให้เขาดูแก่ลงหลายปี สำหรับเฉินเหยียนจางนั้น การที่เฉินหวันจินจากไปด้วยโรคคงเป็นเรื่องดี เพราะเขาคงทำใจยากกว่าหากได้รู้ความจริงว่าลูกสาวถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม
ท่านพ่อ ลูกขอบพระคุณท่านที่ดูแลลูกมาตลอด หวันจินไร้วาสนามิอาจอยู่ปรนนิบัติท่าน แต่ลูกก็ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของท่าน
ท่านเองก็รู้สึกไม่ดี เพราะเฉินหวันจินได้จากไปแล้ว ท่านไม่อาจปลอมเป็นลูกสาวเขาได้ตลอดไป เพราะสักวันท่านเองก็ต้องจากไป ถ้าท่านหายตัวไปเฉยๆ คงทำให้ตระกูลเฉินลำบากไปด้วย จึงคิดปรุงยาแกล้งตาย เพื่อที่จะได้ไปจากที่นี่ ทำแบบนี้จึงดีต่อทุกฝ่าย ต่อให้เฉินผู้พ่อจะเจ็บปวดแค่ไหน ท้ายสุดก็หักห้ามใจแล้วเดินจากไป แม้ท่านเองก็ยังเจ็บปวด แต่ก็ได้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว มีชีวิตรอดออกจากวังไปได้คือเรื่องสำคัญที่สุด สะสมผ้าปักไปซานครบแล้ว แต่รอนานแล้วด็อกเตอร์ก็ยังไม่เรียกสักที คำพูดของชีม่อยังก้องในหู หรือผ้าปักไปซานจะมีปัญหาจริงๆ 3 วันต่อมาท่านอดรนทนรอไม่ไหว สบโอกาสตอนทหารยามไม่อยู่ จึงรีบรุดไปหอนาฬิกา ท่านตั้งท่าจะเคาะประตู ชีม่อก็เปิดประตูผึ่ง พอเห็นเป็นท่านก็รีบพาเข้าไปอย่างเร่งร้อน
เขาว่ากันว่าท่านติดฝีดาษสาหัสไหม
ถ้าข้าเป็นจริงๆ เจ้าจะว่าไง มันติดต่อได้นะ แล้วมาลากแขนข้าทำไม
ข้า
เขาไม่รู้จะตอบยังไง แต่ก็ยังจับมือท่านไว้ไม่ปล่อย เสมือนไม่คิดหลีกหนีท่านที่เป็นฝีดาษ
พอละ เลิกหยอก
ข้าไม่กลัว ข้าจะหาวิธีรักษาท่าน
แววตามุ่งมั่นที่เมื่อก่อนมักหลบสายตาด้วยความเขินอาย แต่มาบัดนี้มองตรงส่งความในใจมาที่ท่าน
<laughs> ข้าไม่เป็นไรแล้ว ความห่วงใยของเจ้าข้าจะจดจำไว้
คราวหน้าก็บอกข้าด้วย อย่าให้ข้าเป็นห่วง
ข้ารู้แล้ว ตอนนี้เรายังมีเรื่องต้องทำ เรื่องผ้าปักถึงไหนแล้ว
ข้ารู้แล้ว ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
บนโต๊ะมีผ้าปักไป๋ซานวางราบพร้อมกับแว่นขยาย ฉีม่อท่าทางอิดโรย ขอบตาดำปี๋ คงเพราะช่วงนี้เอาแต่พินิจพิเคราะห์จนอดหลับอดนอน
ข้าคิดอยู่นาน แม้จะไม่รู้เจตนาของคนทำผ้าปากเขาไปซาน แต่เศษผ้าชิ้นสุดท้ายต้องมีปัญหาแน่ๆ
หรือจะเป็นของปลอม
เปล่าหรอก มันคือของจริงนั่นแหละ ข้าเคยบอกว่าผ้าปากเขาไปซานเป็นกุญแจไขปริศนา แต่ในรูปนั้นเหมือนไม่บอกปริศนาอะไรเลย แต่ชิ้นสุดท้ายกลับดูแปลกๆ
เขาหยิบชิ้นสุดท้ายของผ้าปักขึ้นมา เห็นฝีเข็มของมันไม่เรียบร้อยเหมือนอันอื่น คล้ายกับซ่อนความจริงที่ไม่เปิดเผยเอาไว้
ข้าต้องขอความยินยอมจากท่านเพื่อจะฉีกมันออก
ข้า
ท่านไม่เห็นด้วยกับคำขอร้อง เพราะจุดประสงค์ของท่านก็คือผ้าปักไป๋ซาน หากภาพเสียหายจะมีผลกระทบหรือเปล่า
ข้าก็ไม่รู้ว่าท่านตามหาผ้าปากเขาไปซานทำไม แต่มันซ่อนปริศนาเอาไว้ตั้งมากมาย ถ้าไม่ลองไขทีละเรื่อง หากภายหลังเกิดอะไรขึ้น ท่านจะไม่มีทางรู้ได้เลย
คำพูดของฉีม่อสะท้านใจท่าน เรื่องก็มาถึงขนาดนี้ละ เป็นไงเป็นกัน
ดี
เมื่อได้รับการยินยอมจากท่าน ฉีม่อจึงฉีกภาพชิ้นนั้นออก และพบว่ามีบทกลอนซ่อนอยู่ มันเขียนว่า อรุณฉายผกาแดงดั่งไฟผลาญ ธาราไหลสุกใสดั่งฟ้าคราม
บทกลอนเจียงหนานรำลึกของไป๋จวีอี้
ทันใดท่านก็นึกได้ว่าเฉินเหยียนจางเคยบอกว่า หากวันใดทำผิดพลาดไป ให้ไปไหว้พระที่วัด ตอนนั้นคิดว่าแม่ของนางคงยึดมั่นในศาสนา แต่พอนึกได้ตอนนี้ ก็คิดว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะแถบเจียงหนานมีวัดดังตั้งหลายวัด รอนานแล้วด็อกเตอร์ก็ยังไม่เรียกซักที แถมตอนนี้ในวังก็ไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่เลย สู้ออกไปท่องเจียงหนานคงจะดีกว่า
ฉีม่อ จากนี้เจ้าจะออกท่องเจียงหนานหรือเปล่า
การแก้กลปริศนาคือความปรารถนาสูงสุดในชีวิตของข้า
งั้นข้าไปกับเจ้าด้วยนะ
ชีม่อฟังจบ ดีใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ แต่พอคิดได้ก็ทำเสียงเรียบถามขึ้นว่า
นายหญิงน้อยอย่าล้อเล่น เจ้าไปถึงนางใน จะออกจากวังได้ยังไง
ดังนั้นก่อนหน้าข้าถึงให้เจ้าช่วยไง ยาทำเสร็จหรือยัง
ชีม่อล้วงขวดยาเปิดมา หอมฟุ้งด้วยกลิ่นยา แล้วเทลูกกลอนสีดำขลับออกมา แม้เรื่องจะซับซ้อน แต่ท่านก็ตัดสินใจเล่าให้ชีม่อฟังทั้งหมด มาถึงตอนนี้คงไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อชีม่อฟังจบก็เข้าใจในสิ่งที่ท่านต้องเผชิญ สองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว จะได้ดูแลกัน เตรียมการไว้พร้อม คราวนี้ก็เหลือแต่ลงมือ แต่ที่ท่านคาดไม่ถึงก็คือ ฉุนเฟย พอนางรู้ว่าท่านติดฝีดาษทั้งที่ใครๆก็ต่างหลีกห่าง แต่นางกลับเสี่ยงชีวิตมาเยี่ยมท่าน ท่านมองนางด้วยความตะลึงงัน สีหน้าท่านออกอาการชัดจนทำให้นางฉุนกึก
ทำไมล่ะ เห็นเปิ่นกงมาเจ้ายังไม่ดีใจอีกเหรอ
กลัวว่านางจะจับอาการผิดปกติได้ ท่านจึงเว้นระยะห่างหนึ่งจ้าง
หม่อมฉันเป็นฝีดาษ ท่านพี่อยู่ห่างๆไว้จะดีกว่า
วางใจเธอ เปิ่นกงน่ะโชคดี แถมเรายังอยู่ห่างกันขนาดนี้คงจะไม่ติดแล้วล่ะ ทีแรกก็กะจะมาบอกเจ้าเรื่องท่านยุคที่ข้าเพิ่งได้ยินมา แต่ว่าสภาพเจ้าแบบนี้ ฟังกับไม่ฟังก็คงจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นัก
หม่อมฉันอยากทราบ ท่านพี่พูดเถอะ
ข้อตกลงก่อนหน้านี้ของข้ากับท่านยุคตอนนี้ถูกคนในวังมาแทรกแซง
แวบนั้นใจท่านก็เกิดความกลัวขึ้นในบัดดล ศัตรูนิรนามคนนี้คือใครกัน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ใกล้ท่านแค่ไหน บางทีอาจจะเลวร้ายกว่าซูเฟยก็เป็นได้ ยังดีที่ท่านเตรียมจากไป เจ้าศัตรูคนนี้คงซุ่มมานาน ก็ให้มันซุ่มรอต่อไป ทุกอย่างจะจบไปพร้อมความตายของท่าน พร้อมความจริงที่ถูกฝังไปด้วย เลยถือโอกาสนี้ฝากหมิงเซียงกับเสี่ยวลู่จือไว้กับนางในวังนี้ ท่านมีศัตรูไม่น้อย หวังว่าเมื่อมีฉุนเฟยดูแล พวกเขาจะอยู่รอดปลอดภัย ฉุนเฟยรับปากอย่างเต็มใจ วันนี้อากาศอบอ้าว ท่านจึงมีเหงื่อซึม ลมพัดเอากลิ่นหอมอ่อนๆกระจายออกไป ฉุนเฟยรักสวยรักงาม ชอบกลิ่นหอมสารพัดชนิด ได้กลิ่นทะแม่งทะแม่ง เลยก้าวเข้ามาประชิดคว้าข้อมือท่านขึ้นมา คนรักสวยรักงามจะไวต่อกลิ่นแป้งหอม เด็กกะโปโลอย่างท่านตบตานางไม่เนียนหรอก
นี่มันกลิ่นดอกซีเถิงหัวนี่ กลิ่นมันใช้เป็นน้ำปรุงใส่ผม แต่ถ้ากินเข้าไปก็จะขึ้นผื่นแดง เจ้าเด็กโง่ หลอกลวงเบื้องสู่โทษประหารเก้าชั่วโคตรเชียวนะ เจ้าไม่ควรจะทำเช่นนี้ ไม่ว่าจะเพื่อตัวเองหรือว่าครอบครัวของเจ้าก็ตาม
ตอนนี้เห็นทีต้องบอกความจริงให้นางรับรู้ แม้ไม่รู้เลยว่าถ้ามีคนรู้เพิ่มมาอีกคน เรื่องจะพลิกผันหรือไม่ ตอนนี้คงได้แต่ลองเสี่ยงดู
แต่พรรคพวกของซูเฟยยังมีอยู่ ท่านว่าพวกเขาจะปราณีข้าไหม ข้าอาจทำให้ตระกูลเฉินเดือดร้อน
ถึงเปิ่นกงจะไม่เห็นด้วยกับเจ้า แต่ก็ขอชื่นชมในความกล้านั้น หากเมื่อหลายปีก่อน เปิ่นกงมีความกล้าสักนิด ป่านนี้ก็คงจะไม่ต้องมาเฉาตายในวัง
พอคิดถึงอดีตสีหน้านางก็เปลี่ยนไป แต่แล้วก็เปลี่ยนความคิด
เปิ่นกงชื่นชมเจ้า เลยอุตส่าห์โน้มน้าวใจ ถ้าอย่างนั้นเปิ่นกงก็จะช่วยเจ้าด้วยดีกว่า
แบบนี้จะลำบาก
เจ้าดูถูกตระกูลเปิ่นกงเกินไปหรือเปล่า เห็นแก่ที่เจ้าเคยช่วยไว้ในยามยาก มีหรือเปิ่นกงจะลืมบุญคุณ
ด้วยความช่วยเหลือของฉุนเฟย ข่าวการตายของท่านแพร่สะพัดไปทั่ววัง ยิ่งกว่านั้น การออกจากวังก็ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก ท่านเปลี่ยนชุดคนตายแล้ว กินยาแกล้งตายไปนอนอยู่ในโลง
นอนดีๆล่ะ เปิ่นกงเตรียมคนไว้ให้แล้ว ยศของเจ้ายังไม่สูงซ้ำว่าตายด้วยฝีดาษ ก็เลยต้องไปฝังข้างนอก ระหว่างทางเปิ่นกงได้เตรียมลงไว้ให้อีกใบแล้ว ถึงเวลาแล้วค่อยมาสลับกัน
ส่วนเสี่ยวลู่จือกับหมิงเซียง
รู้แล้วรู้แล้ว เจ้าน่ะรีบออกไปได้แล้ว เดี๋ยวพวกเขามาเห็นเจ้าร้องไห้ก็จะเป็นเรื่องอีกนะ
เมื่อเตรียมการเรียบร้อยแล้ว ก็มีแต่ขันทีมาตรวจสอบ
น้องสาวเปิ่นกงเอง เห็นทีคงลำบากพวกเจ้าแล้ว โรคฝีดาษจะประมาทไม่ได้ พวกเจ้าก็ระวังระวังหน่อย
พอพูดจบ ฉุนเฟยก็ยกผ้ามือปิดจมูก ทำท่ากลัวจะติดโรคจริงๆ ขันทีเห็นดังนั้นจึงตรวจผ่านๆ มองดูในโลงว่าเป็นคนตามที่แจ้ง เสร็จแล้วจึงปิดฝาโลง ณ ตำหนักฉือหนิงกง หลี่จงกวนเข้าเฝ้าไทเฮา
ไทเฮา นายหญิงน้อยหวานจิน สิ้นแล้วพะยะค่ะ
ไทเฮาได้ยินเข้า จากสีหน้าที่เคยเรียบเฉยก็เปลี่ยนเป็นเศร้าซึม เหม่อมองไปไกล
ไปลับก็ดี เดิมก็ไม่ใช่ตัวจริงอยู่แล้ว เรื่องจบลงแค่นี้ ส่วนเจ้าอาลีกุนนั่นก็คอยจับตาไว้ให้ดี อย่าให้มันพลีพล้ามทำอะไรได้
ข้าน้อยน้อมรับพระบัญชา
หลี่จงกวนกุมไหล่ซ้ายเอาไว้ แม้สีหน้าจะไม่ได้แสดงออก แต่ตรงไหล่มีรอยเลือดไหลซึม
เป็นอะไรหรือ
เป็นรอยแผลเก่าเมื่อตอนไปสวนหยวนหมิงพะยะค่ะ ขออย่าทรงเป็นห่วง
เจ้ารับใช้ข้ามาตั้งนาน ข้าก็มีแต่เจ้า ยังไงก็ระวังตัวไว้ด้วย
ไทเฮาต้องเป็นคนฆ่าหวานจินแน่เลยค่ะแบบเนี้ย ใช่แน่ๆเลย
ข้าน้อยรับพระบัญชา
หลี่จงกวนได้ยินในใจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่เขาแสดงต่อด้วยความเคารพ พอรู้ว่าท่านตายด้วยโรคฝีดาษ วันออกศพตามทางในวังจึงไร้ผู้คน จึงทำให้การออกศพของท่านเป็นไปโดยง่าย
มาไกลแล้วพักก่อนเถอะ ยังไงนายหญิงน้อยคนนี้ก็ตายด้วยโรคร้ายไม่มีใครสนใจเท่าไหร่หรอก
จากนั้นพวกเขาก็วางโลงลงอย่างหยาบๆ จนเสียงดังลั่นปัง เพราะโลงส่ายไปมา ซ้ำยังกระแทกอย่างแรง จึงทำให้ท่านตื่นขึ้นมา
โอ๊ย
ในโลงสีดำขลับ ท่านเอามือกุมหัวร้องออกมาดังลั่น ท่านเวียนหัวจนอยากจะอาเจียน ไม่นึกเลยว่ายาฤทธิ์อ่อนปานนี้ เลยทำให้ท่านตื่นขึ้นมา
มีเสียงอะไรหรือเปล่า
เหมือนว่า เสียงจะมาจากในโลง
รีบตรวจเร็วถ้าเกิดว่ามีเรื่องขึ้นมาจะชดใช้ไม่ไหวนะ
ได้ยินว่าพวกเขาเปิดโลงตรวจดู ท่านกลัวความจะแตก จะทำยังไงดี คือเคาะโลงกะว่าจะให้พวกเขาตกใจหนีไป แต่พวกเขากลับอยากรู้อยากเห็นเข้าไปอีก ท่านทนต่อไปไม่ไหวแล้วจึงแกล้งเป็นผีร้องสะอื้นไห้
ข้าตายอย่างอนาถหน้าเละไปหมดแล้ว ไม่รู้บรรพชนจะจำข้าได้อีกไหม
นายหญิงน้อยอย่ามาหลอกหลอนพวกข้าเลยพวกข้าไม่เคยมีความแค้นกับท่านนะ
แต่พวกเจ้ามารบกวนข้า อยากให้ข้าไปอยู่ด้วยใช่ไหม
พอคิดถึงหน้าเละๆ พวกขันทีก็ควรหนีดีฝ่อ หน้าซีดขึ้นมา มีคนหนึ่งตกใจจนทิ้งโลงลงข้างหนึ่ง โลงตกกระแทกพื้นอีกครั้ง ท่านก็ร้องสะอื้นขึ้นมาอีก
สงบสติไว้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำงานแบบนี้นะ
แต่นายหญิงน้อยท่านนี้เป็นฝีดาษตาย ถ้าเกิด ยังไงอยู่นอกเมืองแล้ว พรุ่งนี้ก็มีคนมาเผาโลง พวกเราเอามาวางไว้สักที่หนึ่งแล้วรีบไปกันเถอะ
เพื่อนๆต่างเห็นด้วยกับคำของขันที จึงรีบเอาโลงของท่านวางไว้ข้างๆแล้วรีบเผ่นไป ท่านรู้จากคำของพวกเขาว่าออกจากเขตวังแล้ว แต่เพื่อกันพลาดจึงต้องรอจังหวะเลยไม่รีบออกจากโลง นี่คือโลงที่ฉีม่อออกแบบให้ จึงเจาะรูระบายไว้เพื่อไม่ให้ท่านอึดอัด ท่านรออยู่นานจนเกือบหลับไป ในที่สุดก็มีเสียงเคาะโลง ก๊อกก๊อกก๊อก นี่คือเสียงที่ท่านเตรียมไว้กับฉีม่อ ต้องเคาะสามทีถึงจะเปิดโลงได้
ฉีม่อใช่ไหม ข้าจะออกไปละ
พอกดสลักดังแค็ก ท่านจึงผลักฝาโลงออก ตอนนี้เริ่มค่ำแล้ว ท่านยิ้มรับชีวิตใหม่ภายใต้แสงจันทร์ แต่พอหันไปข้างหน้าก็หุบยิ้มทันที
อลันดี ทำไมถึงเป็นเจ้า
ท่าทางคุณหนูหวานโตจะไม่อยากพบข้านะ
หน้าคมคายหล่อเหลาเหมือนเคย แต่รอยยิ้มร่าเริงในอดีตของเขาในสายตาท่านบัดนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ซะหน่อย แล้วเจ้ารู้ได้ไงว่าข้าอยู่ที่นี่ อีกอย่าง แล้วฉีม่ออยู่ไหนล่ะ
พูดไม่ทันจบ อลันดีก็เอานิ้วมาหยุดริมฝีปากท่านไว้ ในตาสีฟ้าส่องประกายใต้เงาจันทร์เหมือนดวงดาวที่พรั่งพราว เขาก้มหน้ามาหาท่าน หรี่ตาลงพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลชวนหลงใหล เหมือนรสสุราชั้นเลิศ
อ๋อ คืนนี้ช่างโรแมนติกจังนะ ไออาไปจะเสียบรรยากาศเอา ส่วนที่ว่าทำไมข้าจึงรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่ เรื่องนี้มันง่ายนิดเดียว เพราะว่าข้ารู้อยู่แล้ว ว่าคุณหนูหวานโตน่ะ ก็คือคุณหนูหวานโต ไม่ใช่เฉินหวานจินซะหน่อย
ท่านมองอลันดีอย่างตกตะลึง ถ้าเขารู้จักตัวตนของท่านตั้งแต่แรก แล้วอย่างนั้น ลมพัดมาเสียดใบไม้เสียงดังจนเจ็บหน้า อลันดีเข้ามาโอบเอวท่านไว้ แล้วกระซิบข้างหู
ยังจำเรื่องที่ข้าเคยพูดได้หรือเปล่า ตอนนี้ท่านจะเลือกอะไร จะให้อภัยข้าจริงไหม คุณหนูหวานโตที่รักของข้า
อลันดีจะทำอะไร เอวเสื้อถูกเปิดออก ผ้าปักไปซานที่แอบไว้ในนั้นก็ถูกเขาดึงไว้ข้างหนึ่ง ท่านตกใจจนแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ทันใดนั้นก็นึกถึงที่ฉุนเฟยเคยพูดกับท่านว่าท่านดยุคมีสายอยู่ในวังมากกว่าหนึ่งคนหรือว่า
อลันดี หรือเจ้าคือคนที่ท่านดยุคส่งมา
อลันดียิ้มแต่ไม่พูด ฉวยเอาผ้าปักไปซานไปโดยที่ท่านไม่มีโอกาสชิงคืนมาได้เลย ท้องฟ้ามืดมิด ทิวไผ่ชวนให้ว้าเหว่ ลมพัดโชยมาทำให้หนาวเหน็บ ไม่ใช่ที่ตัวท่าน แต่หัวใจต่างหาก เอาละค่ะทุกคน เราก็ได้ออกจากวังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อลันดีเป็นคนยังไงกันแน่ ต้องทำอะไรกันแน่ เราก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน EP หน้าดีกว่านะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ